กูบวชให้เลยสบายดีปลาลูกไหมสบายดีถุงยาไหมาลูกเอ้สบายดีพี่น้องสบายดีจ้าพี่น้องสบายดีเอฟซีทุกคนพี่น้องเย็นสฉยๆขนาดเลยน,นั่งรถมได้ไม่ใหญ่เคี้ยวพี่น้องเลยมาแต่เอาปูนพี่น้องเมื่อานพี่ซื้อสองสอบกัพ่อพี่น้องเมื่อนนี้เลยสั่งมาเป็นตน ปูนี่สีต้นปลายนะเดนนี่พี่น้องเหนาพี่น้องเบื่อจิตเป็นเนื้อลังหนึ่งกำลังยอ่อลงยังลูก พี่น้องได้ย้อนได้พี่น้องเอ้ยลูกไส้ข่อยนี่ <c oughs> อันนี้ได้ควมปวดหัวนี่ <c oughs> ปูนแดง <c oughs> พัตเตอร์เลอร์เพื่อนพี่น้องเอ้ยบุตรจ่ายเมีเคียวจะก,กีบด้านนี้พี่น้องอันนี้ก็มาส่งกันอยังบุตรจ่ายวิตามิน ใจเปล่าเล็กเหมือนอะอีกเอาเพิ่มขั้นเอาทั้งตัวนี้นี่ร่วมกันในพอที่หาบินในนี่พี่น้องหาบินกับขักเลยนี่ใช่ไอดดูโจดย์เป็นไงก่อนไอดดส่งมาไอ้โอ้ยสอยมือเอามึงตายมึงตายลูกกูอยากสอยถ้าได้พี่น้องเงยนนี่ มันใหญ่มามันจะได้ย่อนอยู่ได้วลาไปล่างมือถ้าปูนสิกัดแข่งกัดแขนเด้หล่าอีเอ้ยลาโอยลืมมาอยู่ในไม่ได้ยินจ่าลืมมาอยู่ในโหลดพี่น้อง เม่ไม่บีบฮั่ไป้ายชัยกี่เอ้ยจะเป็นดื้อเดี๋ยวปีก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 ,ปก ปิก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 ปิปิก,ปก,ปก,ปกให้ดุขึ้นมาลกค่ะเฮ้ยได้นคนขคับใหม่เลยอ,อ๋อได้คนขคับใหม่มแล้วมามามานี่เป็นอเอาเอาครับครับครับภ <พอ S 1> าพพิยพอดีสีบินบอกว่าเนี่ยสีหรือหา เตัวนีบินอันเมือเ่อไรเขียนไรส่งมาเอีกเ้อส่งมาเลี้ยงกันเมียนบัดแล้วอเออไปจ่ายมันจังสิจ่ายไปทีละบินบินยอเแบบยอเ่อแบบโอ้เขาไปยังนอวนี้นอแล้วกั้นานี้ ไปบ่เมื่อนมาไห้่อฮะไปปอเมื่อลยป๋อชิบเมื่อดีฮะมือรอยึไปปอมื่อชิลองมันลงก่อนหายอะไรมันหมูหนีเลยมันหายแล้วเมื่อกี่มาเชียงเชียงมาโจมแมติ้งบุริ้งบุรงบุติ้งไปให้กับเขาได้ลุกๆ นอกออกมาแต่ไหนนะฮะที่ทางในเนี่ยน,นงบอกเราแล้วร้อยกูสร้างมึงได้ร้อยมันคือหนางเป็นตตีแทะนีะ่จไปกินอาหารน้ำกาลได้พโกเบิ้งนั้ำก็ได้บอกน่มันคือวงรถหาใ่

บาแล้วดอกเท่กันดีเหมือนกันดีนะพอดีเทหินเบิดนะเนาะแล้วก็ยุดกระถาหินมานีกสัจะเท้าบอกเข้าเราพอหินนะไม่ต้องรองห้องนองลูกไม่ต้องร้องานอน่อ บนนันยัได้บนนอนดอกไข่ประตูของนอนนั่นแหละไปเห็นอะไรน,น,นีพืนชีดดำดำค่ะป้าแข่งขาทีแม่เมืเ่อยสีขาวขน่ะสีดำดำดำเนหน่อยเปเปนเป่ะ เ้เฮือนใหอนหยกเงินเงินเพอไม่หยกเขื่องคลองแพงเนาะก็จะประมาณนี้ละจักรก็จะประมาณนี้ละจ้ะพี่นอ้องอันนี้เสียบเสียบแล้วเสียบต่อสชกดนหี่หน่อยนออี้เสียบเสียบต่ออือฮึ อุ S <S <S ö, ๊ยเสียใจเลยมาละสียหาเมาลองไปโหวไปแปะเถอมอือน้ำกับใสกับเกี่ยเป็นตะเบิ่งอันเดียบเลยไงขี้มูกตี่ โอ้ยมันเป็นตะหมวนบ่อนได้ดีบ่อใจให้เป็นตะหมวนบ่อนได้อันเพลงนี่ะเจวาเต้นนะเข่เหมยนะอีก่วิตามินกับเอนเวอร์สแล้วบ่ฮะซื้อมาให้กินนี่ไงเหล็นน้ำนองไงลูกพอกันแกงเหล็นน้ำนองเนี

แอนแลนด์เลคอยแอนดเด้อเกือบน้องกูใชามท่างเส้นเนี่ยก็เหตุท่างดีพี oh ่น uh ้องรหลดเที่ยวไล่ไล่พี่น้องเลยนี่แต่รหลดใหญ่เที่ยวสิลงกันทีนเลยเนี่ย